พุทโธพุทโธทุกก้าวเดินนะปากว่าอยู่พุทโธพุทโธอยู่แต่มือมันอยู่เนี่ย มันอยู่โทรศัพท์เนี่ย ไม่รู้จะเอาพุทโธไปที่ไหน อันนี้มันปันนั่นนะโยม มันธรรมชาติมัน ถึงว่า มันของชอบของกิเลสอาหารกิเลสเนี่ย เมื่อเราป้อนอาหารให้มันอยู่ตลอด มันวันดีพีมันน่ะมันจะหนีจากเราไปไหนล่ะ เพราะเราให้อาหารมันตลอดเหมือนคนเป็นเบาหวานเนี่ยชอบของหวานนี่ ของหวานของมันชอบจัง ทุเรียนเนี่ยเขามาขายเนี่ยมานี่มานี่มานี่ มะม่วงอกล่องมานี่มานี่เนี่ยของหวานนี่โอ้โหคนเป็นเบาหวานเนี่ยเอ้ามันก็เป็นปุ๋ยของมันยังไงล่ะ ก็ไปเลี้ยงนะมันจะหมดเรื่องเบาหวานเนี่ยโยม อันนี้มันเป็นธรรมชาติของเหมือนกิเลสของเรามันชอบดึงเราไปที่ต่ำ ตัวมันงอบแงบงอบแงบยังไง พี่เอาไปกินหมดแล้ว นี่นะโยมบางคนเนี่ยถ้าเราขาดสติเห็นไหม เวลาทำอาหารนะผีปอบผีกระสือไอ้นั่นไอ้ควายไอ้วัวเนี่ยผลสุดท้ายก็เลยไอ้ควายไอ้วัวก็ยังชั่วหน่อยไปแกงผีปอบให้พระกินนี่นะนี่ ทำอาหารเนี่ยเอาไปวัด พระก็เลยแกงปอบแกงผีกระสือไปกินแหละ เพราะเวลาทำไปแล้วก็ว่าไปเรื่อย เนี่ยมันก็เลยไม่ดีเอาของไม่ดีมาแจกกันจิตของเราคิดยังไงมันเป็นอย่างนั้นนะโยมจะบอกให้ เพราะนั้นโยมต้องพยายามรักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้อง มีสติปัญญาไม่บกพร่อง ปัญหามันจะหมดไปเองในใจของเรา ไม่มีปัญหา บอกแล้วว่าฉันไม่เป็นคนไม่มีปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นไหมเราแก้โยม ปัญญาที่เราฟังไปนี่เอาไปทำอะไรล่ะ เอาไปไว้แก้ปัญหาสิ โยมมีกรรมโยมต้องรับชดใช้กรรม ทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นกับเราไหม เหมือนพวกเรานั่งกันอยู่นี่นะ บางคนไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนนะเนี่ยนั่งสบาย บางคนเนี่ยโอ้ยปวดหน้าปวดแข้งปวดคอ นะพวกแทงลูกระวังนะ ลูกมันนั่งอยู่พงบ่าตรงคอนะ นั่งไปบัดสะบัดไปสะบัดมาพวกแทงลูกไง บาปมาก มีลูกก็ ใครเคยเอายาบ้าป้อนลูกมีไหม ไม่มีเนาะ เอาแต่ปลาตัวใหญ่ๆป้อนมันกบตัวใหญ่ๆป้อนมันทั้งนั้น โตขึ้นมาแต่มันไปกินยาบ้ายาบอ นี่โทษนะโยมมันไม่ให้พ่อแม่มีความสุข ผัวเมียทะเลาะกัน เปลี่ยนหน้ากันทั้งวัน นั่นแหละ มันโทษขึ้นมาจากไม่ต้องโทษใครโอ้เราไปแท้งลูก ไปฆ่ามัน นี่หลวงพ่อเห็นนะโยมนะที่พูดให้ฟังเรื่องมันเกิดอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ยุโรปหลวงพ่อไป คนนี้ทำงานอยู่สถานทูตเป็นคน จังหวัดลำพูน ผู้หญิงนี่นะ ทางโน้นมามันไม่ได้มีวัดวาใหญ่เป็นพวกเราเป็นบ้านคนเขาก็นี่บ้านนี้นิมนต์บ้านนี้ถ้าบ้านนี้พร้อม นัดเพื่อนฝูงมาฟังวันนี้ก็บ้านนั้นบ้านนั้นไปเรื่อยนะ บ้านที่สามตามหลวงพ่อไปเอ๊ะคนนี้ทำไมมัน จ้องเราอยู่ทุกวันทุกวัน วันที่สามนะคุณโยม สอนกรรมฐานแล้วก็หลับตาเนาะ ยากนะโยมพระไม่ใช่ง่ายนะ ขนาดแก่ขนาดนี้ถ้าเทศลืมตามองนั่นมองนี่ดูสิมองหาสาวป่ะ สาวแล้วก็จะไปทำปุ๋ยหรือปะนี้นะ มันไม่ใช่ถ้าเราไม่มองหน้ากันดูสิหลวงพ่อ เทศก็ไม่มองหน้าโยมหลับหูหลับตาว่าไปเรื่อยว้าอีกแล้วมันมีอะไรล่ะพี่โยม ถ้ามองใกล้ๆนี่เอ๊ะ นี่ดูสิเทศก็มาเทศเฉยๆนี่ มองหาแต่กันเทศนี่ ถ้าเห็นแบงค์พันเทศนั้นหน่อย <laughs> แบงค์เขียวๆมันเฉลียวใจก็หยุดหน่อยเทศน้อยๆว่าไปเรื่อยแต่คนจะว่ากันเพราะนั้นเราก็เลยไม่ต้องคิดอะไรโยม เวลาเราพูดอยากให้โยมเข้าใจนะ เพราะนั้นถ้าก็อยากมีความสุขใจกายอยู่ที่ไหนให้ใจอยู่ที่นั่นนะโยมนะ กายเราอยู่วัดให้ใจของเราอยู่ในวัด เอาใจไว้ในกายเราบ่อยๆมองลงตรงนี้โยม ตรงลิ้นปี่นี่ทรวงอกของเราก็ได้ สองมองตรงนี้ก็ได้ขมอมแล้วนี่ โยมเคยเลี้ยงลูกมากันทั้งนั้นอ่ะคนเฒ่าคนแก่แล้วตอนขมอมลูกของเรามันไม่หุ้มนะโยมมันตุ๊บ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 อย่างนี้แล้วพ่อเคยเลี้ยงน้อง ก่อนบวช อายุ17 ปีหลวงพ่อบวช บวชมาได้50 ปีแล้ว <laughs> เอ้ย60นี่นะ57 ปีแล้ว ถ้านับทั้งเณรกับ59 60แล้ว โยมบางคนยังไม่เกิดเลยมั้งนั่งอยู่นี่ ฮะเป็นเทวดาอยู่ที่ไหนนี่ ยังไม่เกิดเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็57 พรรษาแล้วบวชพระไม่ใช่บวชโยมนะ แต่จิตมันก็สบายแล้วโยม สบายเพราะอะไรเพราะเราโอ้ยความแก่ มันตามตื้อเราอยู่ตลอดเวลา จ่ายมพระบาลก็เขียนจดหมายมาหาวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้ง ใกล้แล้วนะใกล้จะเอาไปแล้วนะ ให้เตรียมตัวไว้ดีๆโยมอย่าลืมนะ เวลาก่อนนอนเอาภาษาไทยเราง่ายๆเรามีความแก่เป็นธรรมดา ล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บธรรมดาล่วงความเจ็บไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราต้องพัดพรากจากสิ่งที่น่ารักใคร่น่าชอบใจทั้งสิ้นไป เวลาเราพูดอย่างนี้บ่อยๆก่อนนอนโยม เวลาตายไปต้องผ่านพ่อยมพบาลก่อน พ่อยมพบาลก็จะ ท่านจะถามเรา ว่าอยู่ในโลกมนุษย์แต่พิจารณาอย่างนี้ไหม ท่านไม่พิจารณาเอาลงนรกเลย ต้องพิจารณา โยมใครเคยปวดฟันบ้าง แทบจะไม่มีใครไม่เคยเลยเนาะ นั่นแหละ พ่อยมพ่อใช้ในนิรยาบาลมาเขย่าฟันแล้ว เขย่าเขย่านี่มันไม่ใช่ฟันเธอนะ ปวดมากๆไอ้หมอไปถอนออก พระเดชพระคุณหลวงพ่อเราครั้งหนึ่งโอ้ยหลวงพ่อลาดเราเนี่ย สงสารท่านหน้าท่านอูมหมดเลย ท่านไปทอดเกือบหมดฟัน <laughs> หลวงพ่อเรานี่นะ ที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย ท่านถอดหมดเลยใส่ไม่หมด อันนี้ก็ ให้ต้องพิจารณานะโยม เราอย่าไปอยู่เฉยๆพระพุทธเจ้าไม่ให้ปรารถนาอย่างเดียวศาสนาพระพุทธเจ้าของเราท่านให้ทำเอา ถ้าใครไม่ทำเนี่ยเหมือนเราไปเดินอยู่ข้างทางเนี่ย รถเขาจะไปกรุงเทพเนี่ย สาธุสาธุคนอยู่นั่งรถมันไปถึงกรุงเทพเรายังสาธุอยู่นี่ศรีบุญเรืองเนี่ย จะได้ไปไหมมีแต่สาธุแค่นั้นเราไม่ขึ้นรถจะถึงกรุงเทพไหม นะเหมือนเราอยากไปสวรรค์มันก็ทำสิ่งจะทำให้เราไปสวรรค์สิ ทางไม่ดีเนี่ยหนึ่งเปรต สองอสุรกาย สามสัตว์นรก นะคุณโยม สี่สัตว์เดรัจฉานอย่าไป หนึ่งถ้าใครโลภ ไม่ต้องไปถามใคร ตายไปเป็นเปรต พวกเป็นเปรตไม่ตายมันจะอ้าปาก แลบลิ้นออกมาจุกออกมานั่นนะ ไม่ต้องไปถามใครเลยนะมันกรรมมันแสดงออกแล้ว ตายเขาไปเป็นเปรตถ้าตายกับความโลภ ถ้าตายกับความโกรธตกนรกโยม ไปเป็นสัตว์นรกนี่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะสภาวะจิตนะ ถ้าตายกับความหลงเป็นสัตว์เดรัจฉาน โอ้ถ้าโยมอ่านธรรมบทนิทานนี่ พระพุทธเจ้าเทศไปหมดเรื่องนี้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะนั้นหมาแมวโยมอย่าไปด่าอย่าไปตีมันบางทีมันเป็นพ่อเป็นแม่ของเราก็ได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ให้ตีแมวตีหมาไม่ให้ด่า เพราะบางทีเป็นพ่อเป็นแม่มาเกิดกับเราก็ได้ ไปด่าพ่อด่าแม่ เหมือนพวกเราถ้าด่ากันแต่ด่าจากหัวเขานะ อย่าไปถ่าถึงโคตรเขา ถ้าไปด่าโคตรเขาเพราะโคตรเขาบวชเป็นพระยงไปด่าพระด้วยสิ <laughs> ส่วนมากมันไม่จุใจไม่ถึงใจนะ ด่าแต่ตัวมันกวนไม่โกรธ ด่าโคตรมันเฉลย มีคนหนึ่งคุณโยมอยู่สิงห์บุรี ด่ายังไงไปโกรธผู้ชาย เมียเขาด่านะ มันมาโกรธตรงนี้ไปคุณโยม ไอ้หน้าถนนว่ะ โอ้โหตัวนี้ชกกันเลย ไอ้หน้าถนนเพราะรถมันก็เหยียบเนาะคนก็เหยียบวัวควายก็ขี้ใส่นะ หน้าถนนมันต่ำเหลือเกินโกรธคำเดียวนี่ดูสิ เอาละคุณโยมความโกรธเปรียบเหมือนไฟไหม้ป่า ต้นไม้เป็นมันก็ไหม้ต้นไม้ตายมันก็ไหม้ สัตว์เป็นมันก็ไหม้ถ้าไม่หลีกมันนะ สัตว์ตายมันก็ไหม้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความโกรธเข้าครอบงำเราอย่าสร้างนรกไว้ให้กับตัวเอง โยมไม่ต้องไปทำใครหรอก คนไหนจุกจิกจู้จี้ขี้บนนะ ระวังระวังนั้นไปเปิดประตูนรกไปนะจะบอกให้นะ อย่าหัดเป็นคนจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไม่ดีหรอก ถ้าบ่นเหมือนมันถูกรางวัลที่หนึ่งก็น่าบ่นอยู่แล้ว รางวัลที่หนึ่งเฉียดไปเฉียดมาเนี่ยสองตัวเนี่ยตัวเดียวยัง ตามไปเราจนหมดเงินน่ะนะ มันหลอกเราโยม โบราณบอกว่าอย่าไปหวังรวยกับหวยอย่าไปหวังรวยกับพ่อตาถ้าผู้ชาย ไม่รวยหรอกเราต้องหาเองโยมเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เราเคยทำไว้แล้วสิ่งนั้นจึงจะได้สิ่งใดไม่เคยทำไม่ได้หรอก โยมจะไปท้อแท้ที่ต้องเชื่อเรื่องกรรมไหมนะโยมเชื่อเรื่องกรรมไหม อย่างที่พูดหลวงพ่อพูดมาบางคนนี่เข้าห้องน้ำกลางคืนก็ไม่ได้นะ